ประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงเยอะมากๆอีกเรื่องนึงก็คือ
ครับ
พี่ตุ๊กที่ไปให้สัมภาษณ์ในไทยรัฐโยอ่า
อา ครับ พี่ตุ๊ก อ่า เดี๋ยวผมขมวดเข้ามาสั้นๆดีกว่านะครับ
อืมอืมอืม
พี่ตุ๊กไปพูดไปออกรายการพี่ปูแล้วก็พูดประมาณแนวทางแบบนี้เลยก็คือว่าเขาถ้าได้รับโอกาสทำเข้าไปอยู่ในสมาคม
ครับ อืม อืม
ทำทีมชาติไทยเขามั่นใจว่าในช่วง
ครับ
สี่ ปีนี้
อืม
จะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกได้
อืม ครับ
ถ้าไม่ได้เขาจะขอลาออก
<chuckles> มันหมดวาระอยู่แล้วถ้าเป็นนายกนะสี่ปีหมดวาระก็ต้องเริ่มใหม่อยู่แล้วอ่า
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็หลายคนก็ก็มีเสียงต่างๆนานาพี่ปูก็ก็อย่างที่บอกเลยว่า
อืมอืมอืม เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติ
อ่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติเหมือนเราบอกว่าวันนี้พี่แบนจะเป็นโค้ชอันนั้นก็บอกเกาหลีดีกว่าญี่ปุ่นดีกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่า
อืม ครับ อ่า <chuckles> อ่า
ถามว่าดีไหมกับพี่ตุ๊กแน่นอนว่ายังไม่ได้ทำ
อืม อ่า
อ่าวันนี้ฟุตบอลไทยมันแพ้เนี่ย
ครับ
พี่ตุ๊กถามว่าในเรื่องของโปรไฟล์
อืม
อดีตในเรื่องของการเล่นฟุตบอลเนี่ยโอ้โหพี่ตุ๊กนี่เป็นสุดยอดของกองหน้าไทยที่ตอนนี้ยังหาคนเทียบไม่ได้นะพี่ปูนะ
อืม ถูกถูกถูก
อืม
แต่ว่าในการเข้ามาบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับมันก็ต้องหมายถึงว่าหนึ่งก็คือต้องมีคนเลือกก่อนนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
คนเลือกคือ
คนเสนอก่อนต้องคนเสนอ
อ่าคนคนเสนอก่อนนะฮะแล้วคะแนนเสียงเลือกเนี่ยมาจากเจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบคะแนนเสียงนะครับ
อืมครับ
ท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยจะหมดอีกสิบหกเดือนข้างหน้า
ครับ
สิบหกเดือนข้างหน้าก็คือกุมภาปีสองพันยี่สิบสี่อ่าหกเจ็ดถ้าเป็นอย่างนั้นหกเจ็ดนะครับต้องมีคนที่เลือกเนี่ยนะครับต้องมีครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบเสียง
กุมภาปีหก เจ็ด ครับ ครับ
เจ็ดสิบเสียงมาจากไหนบ้างจากสิบหกทีมไทยลีก
ใช่ครับ
จากทีมในทีสองนะครับจากอันดับหนึ่งถึงห้าของทีสามทุกโซนนะฮะ
อืม ครับ
จากแชมป์รองแชมป์ของฟุตบอลหญิงนะฮะแชมป์รองแชมป์ของฟุตซอลอ่านะฮะแชมป์รองแชมป์แชมป์ของชายหาดรวมทั้งหมดอะประมาณเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีคนเลือกพี่ตุ๊กถ้าพี่ตุ๊กจะเป็นนะ
ครับ อืม อืม ครับ ใช่ครับ
สามสิบห้าเสียงขึ้นไปนะฮะ
ต้องมีคนเสนอพี่ตุ๊กแล้วก็มีคนเลือกพี่ตุ๊กเข้าไป
อ่า ถูก ถูกทีนี้
อืม
ภารกิจของการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย
ครับ
พี่ตุ๊กอาจจะพูดในมุมของทีมชาติแล้วมันมันโดนนะเพราะคนเชื่อมั่นในความเป็นทีมชาติของพี่ตุ๊ก
ถูกถูกถูก มันมันเป็นของขายหน้าห้างพี่ปู
ถูกแต่ประเด็นก็คือว่าในองค์คาพยพของการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลในประเทศไทยมันจะต้องเป็นเรื่องของธุรกิจฟุตบอลของไทยลีกด้วย
ถูกถูก
ของลีกเมืองไทยเนี่ยทั้งเป็นฟุตบอลไทยทั้งระบบเนี่ยไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่อย่างนะครับมันหมายถึงว่าอ้าวสโมสรที่จะเลือกพี่ตุ๊กเนี่ยในเจ็ดสิบสโมสร
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องอยากรู้ว่านโยบายในการทำฟุตบอลอาชีพของพี่ตุ๊กเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอ่ะสโมสรที่เคยได้อยู่ตอนนี้ปีหนึ่งเท่าไหร่สิบล้านยี่สิบล้าน
ตอนนี้เขาลดเหลือสิบ
อ่าเหลือสิบห้าล้านอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าพี่ตุ๊กเข้ามามันจะมีแนวทางยังไงบ้างในการที่จะเพิ่มรายได้ตรงนี้
สิบห้าใช่ไหม ครับ อืม ครับ อืม
อ่ามีแนวทางยังไงบ้างที่จะขยายเรื่องของลิขสิทธิ์ไทยลีกให้มันเติบโตขึ้นไป
ใช่ครับ
คือสโมสรเขามองในมุมนี้ไงโยเราแฟนบอลเรามองมุมว่าทีมชาติต้องไปบอลโลกอันนี้อันดับแรก
ถูกถูก ใช่ใช่
สโมสรเขาก็มองในมุมว่าทำอย่างไรที่ธุรกิจฟุตบอลของเขาเนี่ยที่เขาลงทุนกันเป็นหลายหลายร้อยล้านเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นได้แบบอันนี้ในมุมสโมสรนะอืม
อืม คือการการหาเสียงดีกว่าพี่ปูในกับเรา
ครับ อืม
อ่า จะไปเลือกตั้งส อ่า เราจะเป็นสสแล้วเราจะพี
ครับ
อาร์ ตัวเองเนี่ยเขาต้องบอกว่าคนกลุ่มชนชั้นแรงงานเนี่ยอาจจะได้ค่าเหนื่อยต่อวันเยอะขึ้น
อือฮึ อืม
อ่าพี่ตุ๊กก็เหมือนกัน
อา อืม
พี่ตุ๊กชูประเด็นใน ในเรื่องของว่าพี่ตุ๊กมองว่าคนข้างๆของนายกเนี่ย
อืม ครับ
ไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอล
อาอะฮะ
อ่า เขาบอกว่าถ้าไปเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นนายกเนี่ยทีมชาติไทยต้องไปบอลโลกแต่ว่าทีมชาติไทยจะไปบอลโลก
อืม อืม
อันนี้คือมันเป็นปลายสูงสุดของฟุตบอลทุกแห่งใน
อืม ครับอืม
ในโลกนี้ ของทุกชาติในโลกนี้พี่ปู
อืมๆ อืมๆ
แต่ว่าฐานของฟุตบอลเนี่ย อย่างที่บอกว่าแน่นอนนะพี่ตุ๊กคือซูเปอร์สตาร์
อืม
แต่ว่าหนึ่งพี่ตุ๊กพูดถึงเยาวชนเป็นยังไงพี่ตุ๊กจะสานต่อเยาวชนในรูปแบบไหนบ้างพัฒนาแบบไหนบ้าง
ใช่ อืม อา อืม
ลิขสิทธิ์ของสโมสรที่หนึ่งที่สองที่สาม พี่ตุ๊กจะปลุกกระแสมาแบบไหนบ้าง
อืม อืม
บางทีเนี่ยเราพูดคุยคือเสียงมาจากสโมสรพี่ปู
อืม
สโมสรอาจจะบอกว่าปูผมผมไม่คือไปบอลโลกเนี่ยเอาเป็นเรื่องอนาคตให้มันแข็งแกร่งเอาลีกให้แข็งแกร่งก่อนได้ไหม
อืม อืม
เอาเงินจ่ายให้ตรงก่อนได้ไหม
อา ๆ อา
ผมได้เงินครบก่อนได้ไหม
ๆๆ อาๆๆ
ถ้าผมได้ทุกอย่างครบเนี่ย
อืม
เดี๋ยวสโมสรหัวแข็งแรง
อืม
แข็งแรงแล้วผมจะส่งนักเตะให้กับทีมชาติ
อืม
ให้พี่ตุ๊กไปเลือกได้เต็มที่
อา
ทีมมันจะดีเองพี่อ่า
อา อา
มันจะสวนทางกันหรือเปล่า อืม
นั่นคือ นั่นคือองค์คาพยพของ ของสมาคมฟุตบอล
ใช่ ใช่ครับ
ของวงการฟุตบอลในท้ายที่สุดนะครับที่
ครับ
มันจะต้องมีทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับซึ่งถ้าพี่ตุ๊กมุ่งมั่นจะเป็น
ครับ
เอ่อ นายกสมาคมฟุตบอลเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะมีนโยบายในด้านอื่นนะฮะนอกจากตอนนี้มันก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเรือธงก็ต้องคงต้องเป็นเรื่องของทีมชาติไทยที่จะไปบอลโลกก่อนแหละนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยประเด็นมันเป็นประเด็นที่พอจิ้มแล้วโดน
อืม ถูกครับ ครับ อืม ครับ
อ่า เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ทีมชาติไทยมันย่ำแย่พอดีแล้วคนไทยส่วนมากเนี่ยก็มอง
อาๆ ครับ
เอ่อ ไปที่ฟุตบอลโลกก่อนแหละนะฮะ
ครับ
โดยที่บางคนเนี่ยยังไม่เคยดูฟุตบอลสโมสรด้วยซ้ำ ยังไม่รู้เลยว่าสโมสรในไทยลีกมีกี่ทีม
อืม
แต่ว่าถ้าบอลไทยแพ้ไปทีมชาติแพ้เมื่อไหร่เนี่ย
ใช่ครับ
โหโกรธหัวฟาดหัวเหวี่ยง โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวผู้เล่นทั้งหมดในสโมสรเขาไม่ปล่อยมาหรืออะไรยังไงนะอืมนะฮะ
อา ครับอืม ครับ ก็ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ย อะพี่ตุ๊กชูธงมาแบบนี้
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีใครเข้ามาจะมีใครเลือก
ครับ
หรือว่ามีใครสนับสนุนหรือเปล่า ซึ่ง
อืม
แน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่ที่การทำทีมชาติแล้วไปฟุตบอลโลกอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่ามันต้องอยู่ที่การบริหารจัดการในลีก
อืม ครับ
ในทีมชาติ หา หาสิทธิประโยชน์อีกแล้วพี่ปู
อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งสำคัญมากนะครับใช่ครับ
อันนั้นเป็นอีกมุมหนึ่ง
มันมีหลายมุม
อืม
หลาย ๆ มุมในการเข้าไปเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลมากนะครับ
อืม
อืม
อ่ะก็ดูนะครับ นอกจากพี่ตุ๊กก็จะมีคนอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
ครับ
สมมุติว่า สมมุติว่านะฮะอ่า
อืม
บางหน่วยงานที่เขามีงบประมาณอย่างเช่นกองทุนพัฒนา
ครับ อืม ครับ
นะ เขามีงบประมาณอยู่ประมาณ ห้าพัน อืม แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย ฟุตบอลมันน่าสนใจว่าเขาขอสนับสนุนคนนี้ให้เป็นนายกฟุตบอลนะ
ครับ
เพื่อที่จะได้
ครับ
อ่า คล่องตัวในการประสานในการใช้งบประมาณ หรือว่าการทำโครงสร้างสนับสนุนอย่างเต็มที่เนี่ยเอออันนั้นจะเป็นไอเดียอีกอันนึงเปล่า
อืม สนับสนุนอย่างเต็มที่อืม ครับ
อ่า อันนั้นอันส่วนหนึ่งนะ
อา
อ่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของคนฟุตบอล ซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนเป็นคนฟุตบอลเป็นนักเตะมาก่อน
สายใครสายมันเหรอ?
อ่ะ มันไม่ใช่ไม่ใช่สายไม่ใช่สาย แต่ว่าคือในแง่หลายๆแง่ไงคือ
เออๆ ครับ
อ่า แง่ของการเป็นนักฟุตบอลมาคนที่อยู่กับวงการฟุตบอลมาก่อน
ครับอา ๆๆ ใช่
ในแง่ของคนที่ เอ่อ อยู่กับงบประมาณ
คือ
อ่า
คือ
อีกอันนึงในแง่ของคนที่ทำธุรกิจ มันมี มันมีประโยชน์ทุกส่วนเลยนะโย
ครับ
ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว่า
อย่าเพิ่งรีบบอกว่าต้องเป็นคนฟุตบอล คือมันจะต้องมี part อื่นๆไง ใช่ป่ะ อืม
คือ อ่า วันนี้เนี่ยหลายคน หลายคนเนี่ยมอง มองในมุมเดียว
อืม อืม อืม
มองมุมว่าวันนี้เนี่ยพอ การบริหารงานหรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยวันนี้เนี่ยมันล้มเหลว
อืม ครับ
ล้มเหลวในเรื่องของ
ผลงานอืม
ผลงาน ในเรื่องของงบประมาณที่เข้ามาสนับสนุนทีมชาติหรือว่าสโมสรเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันอาจจะขาดตกบกพร่องหรือว่าอาจจะได้ช้าไปนิดนึง
ครับ
เลยทำให้มองว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านสมยศเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจฟุตบอลหรือเปล่า
อืม อืมอืม
อาจจะไม่สามารถตีโจทย์แตกในบางโจทย์ในบางข้อหรือเปล่า
อ่า อืม
ซึ่งมันตรงข้ามกับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กมาโดยนักฟุตบอลอาชีพ
อืม อืม
มาโดยการทำงานในมุมของฟุตบอลมาตลอดชีวิตพี่ปูอ่าอ่าซึ่งพอมาแบบนี้ฟุตบอลล้มเหลวในช่วงช่วงที่ผ่านมาทำให้พี่ตุ๊กเสนอตัวเข้ามาเป็นระยะระยะอ่าต้องต้องยอมรับอย่างนี้
อืม อืมอืม อืม อืม เมื่อก่อนตอนที่สโมสรสมาชิกเทคะแนนเลือก
ครับ อืม
นายกสมยศนะ
ครับ
สมัยแรกเนี่ยนะฮะชนะอาจารย์หลัง หกสิบต่อสี่เนี่ยนะ
ใช่ ตอนหลังได้สี่คะแนน
อ่า ได้สี่คะแนนนะครับ สมัยที่สองเนี่ยชนะคุณพินโยนิโรธประมาณสักสี่สิบกว่าต่อยี่สิบกว่านะอืม
ครับ
นะครับ ผู้คนก็บอกว่าเอ่อไม่เป็นไรหรอกนะครับ
อืม
แม้ว่าบิ๊กออสจะไม่รู้เรื่องฟุตบอล
ครับ
แต่รู้เรื่องบริหาร เคยบริหารตำรวจมาไม่รู้
อืม
สี่ห้าแสนคน เคยทำธุรกิจมา
ครับ
เพราะฉะนั้นบิ๊กออสเองก็บอกว่าเข้ามาในฐานะผู้บริหาร
ครับ
อ่าเขาจะสามารถที่จะบริหารองค์กรในไซส์ของสมาคมฟุตบอลได้อ่า
คือไซส์มันเล็กลงเยอะ อาๆ
อ่า อ่า อันนี้ในมุมมุมของบริหารนะอ่ะก็ก็ว่ากันไป
ครับ
อ่ะ อันนี้เอาคนฟุตบอล อ่าพี่ตุ๊กนะครับ
ครับ
อ่ะ พี่ตุ๊กอาจจะยังไม่เคยบริหารในไซส์ของฟุตบอล หรือว่าเอ่อองค์กรที่มันมันมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ที่มี
ใหญ่ขึ้นอาๆ
องค์คาพยพเยอะขนาดแต่เป็นคนฟุตบอล
ครับ
อันนี้มุมหนึ่งนะ
อืม ครับ
อาจจะมีคนจากมุมภาคที่เป็นนักธุรกิจ
อืม เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่อาสมมุติสมมุติ
อ่าที่เคยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยทำฟุตบอลเหรอเขาหาเงินได้เขาเอ่อทำนู่นทำนี่ได้เงินเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เลยนะครับ
อาๆ ครับ อืม ครับ
อืม
คือมันแล้วแต่คนพี่ปู ผม ผมว่ามันแล้วแต่คน มันแล้วแต่มุมมอง
อืม
บางทีเนี่ย ถ้าสมมุติ อะ คนฟุตบอล
อืม
อาจจะเข้าใจฟุตบอล แต่ว่าการเลือกสิ่งหนึ่งที่พี่ตุ๊กพูดอาจจะถูกหรือไม่ถูกทั้งหมดก็คือรอบๆข้าง
อืม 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 ครับ
ของหัวสุดอาจจะไม่มีความรู้พอในการยืดหยุ่นในการดูแลในการบริหารงานจนทำให้หลายๆอย่างมันสะดุด
อืม อืม ครับ
อืม หรือเปล่า อืม
อันนั้นเป็นโครงสร้างเป็นรูปแบบที่มันเป็นทางการนะครับว่าเจ็ดสิบ
ใช่ครับ อืม
เสียงจากสโมสรสมาชิกเนี่ย
<clears throat> ครับ
จะเป็นผู้เลือกคนที่ได้ สามสิบหก เสียงจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
ครับ
แต่ถ้าอยากไม่เป็นทางการนะครับ เดี๋ยวรอดูผลเลือกตั้งเอ่อเลือกตั้งประเทศไทยเลือกตั้งใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก่อนนะฮะ
อืม ครับ อา ๆ
แล้วคุณจะรู้ว่า สามสิบหก เสียงเนี่ยมาจากไหนบ้างที่จะเกินครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าฟุตบอลอย่าให้มีการเมืองนะอ่าฟีฟ่าไม่ให้มีการเมืองนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่ว่า <laughs> ประเทศไทยเนี่ยคนที่ทำฟุตบอลเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นนักการเมืองเกินครึ่งเอางี้ดีกว่านะครับ
ครับ
อืมอืม
<chuckles> อา ก็ประมาณนี้แหละ <chuckles> ผมว่าอืม
อืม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 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะก็ดูดูทิศทางต่อไปนะครับใครก็ได้ที่เข้ามาฟุตบอลแล้วแล้วทำให้ฟุตบอลมันมันดีขึ้นนะครับ
ๆ ครับ
ผมผมมองในหลายๆมุมทีมชาติก็อยากแน่นอนอยากให้ไปดีขึ้นอยากให้ไปบอลโลกนะครับเพราะว่าพอไปบอลโลกแล้วมันก็กระตุ้นทุกภาคส่วนแหละสองคือระบบฟุตบอลอาชีพที่มันเป็นอาชีพเลี้ยงผู้คนจำนวนมากนะครับหลายพันคนหรือหลายหมื่นคน
ครับ อืม ครับ ครับ
ในโลกของฟุตบอลไทยนะครับอันเนี้ยทีมชาติทำให้คนมีความสุขแต่ฟุตบอลอาชีพทำให้คน
อืม ใช่ครับ มีรายได้
อิ่ม อ่ามีรายได้แล้วปากท้องอิ่ม
ถูกต้องครับ
เยอะมากนะครับในในระบบของฟุตบอลอาชีพเนี่ยที่คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราอย่ามองแค่นักฟุตบอลเนี่ยในนักฟุตบอลเนี่ยมันก็จะมีโค้ชมีเจ้าหน้าที่มีคนเก็บตั๋วมีฝ่ายสิทธิประโยชน์มี
อืม ครับ
มีเดียของทีมนะครับมีคนตัดหญ้ามันมีเยอะมากในหนึ่งสโมสรเนี่ยรับผิดชอบกับชีวิตผู้คนหลายร้อยคน
ครับ
และในประเทศไทยเนี่ยเฉพาะไทยลีกมีสิบหกทีมก็จริงทีสองก็มีทีสามก็มี
ครับ
ลีกสมัครเล่นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้มันก็คือวิถีของฟุตบอลอาชีพคือสายเลือดใหญ่ของฟุตบอลทั้งโลกไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยมันจะต้องไปให้ได้ดีด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
เมื่อก่อนเราเคยทีมชาติดี
อืม
ลีกอาชีพแย่มากโยจำได้ไหม
อืมครับใช่
ช่วงเวลาที่เราไปถึงอันดับห้าเอเชียอะไรเนี่ย
มันไม่ ส บาลันซ์อย่างงี้ไงพี่มันเป็นอย่างงี้
มันไม่ balance กันเลยอ่าอ่า
อา
พอมาช่วงฟุตบอลลีกอาชีพดีแต่ละทีมมีสโมสรสโมสรมี
ๆครับ อืม
สนามมีระบบดีบอกว่าผลงานทีมชาติมันไม่ดีเอาใครมาบริหารก็ได้แต่ว่าขอให้ทั้งสองส่วนซึ่งมันสำคัญทั้งคู่นะฮะ
ครับ ถูกๆ ใช่ครับ ถ้าหากว่าไปถามวัน วันนั้นพี่ปูอะถามวันนั้นว่า
อืม
ไทยอยู่อันดับ ห้า ของเอเชียสมมุตินะ
ครับอืม
ได้ลุ้น ได้รองแชมป์เอเชียนคัพ
อืมอืม
แล้วก็ได้ไปฟุตบอลโลก
ครับ อืมอืม
แต่ว่าสอนลดเงินเดือนเหลือ สามหมื่นสองหมื่น
อืม
เพราะว่า
อืมอืม
อ่า ลีกเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
นักฟุตบอลอยากได้แบบไหนพี่ปู หรือ
อืมอืม
อยากได้เหมือนแบบนี้ แต่ว่าทีมชาติอาจจะตกรอบ อาจจะล้มเหลว แต่ว่าผมยังมองว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่สโมสรจ่ายเงินเต็ม
ครับ
เงินเดือนสูง
อืม
ทีมชาติเข้ารอบลึก ๆ หรือว่าประสบความสำเร็จ
อืม อืม
มันจะเป็นลูกตุ้มที่มันพอดีกัน
ครับก็สนับสนุนทุกคนนะ
ใชๆ
พี่ตุ๊กกับ่เราก็ก็สนิทสนมกันดีนะฮะ
ครับ
ก็ก็ดีนะฮะก็ดีนะครับก็ลองดูอยู่ที่สโมสรเลยเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะฮะ
ครับ ใช่ครับได้แต่เชียร์แล้วกัน
<laughs> มีแต่ ได้แต่เชียร์ได้แต่เชียร์อย่าลืมนะเราก็เชียร์กันนี่แหละฮะผมก็เป็นนักเลงคีย์บอร์ดเหมือนทุกท่านนั่นแหละ
อา ๆ ครับ ครับ อืม
<laughs> แต่สิทธิ์และเสียงเนี่ยอยู่ที่สโมสรเขานะครับอ่ะถ้าจะเอาทั้งบริหารและฟุตบอลจริงๆเอาลุงเนมาก็ได้นะคุณเนวินคุณแสมสลาก็บอกว่าเขาไม่ทำเขาไม่มานะฮะ
ครับ ใช่ๆ
การเมืองเขาก็ไม่เล่น
ครับ
อ่าก็วันนั้นมีใครบอกว่าถ้าให้เลือกเชฟได้นะเขาบอกเขาไม่เลือกไงเออ
อืม ครับอืม ๆเขา
นะครับ
เอาอยู่แค่บุรีรัมย์เขาพอแล้วอืม
อ่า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 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันบอกว่าให้เอาโค้ชคนนั้นมาคนนี้มา
ครับ
เออมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณอวาโมบอกว่าถามว่าสมยศถ้าลองบริหารทีมสโมสรจะได้ประมาณไหนถ้าวัดกับบางยีที่บริหารโคราชมันยังไม่เกิดขึ้นเนาะพอพอ
อืม คือ มันท่าพี่ปู <laughs>
เออมันท่านะเออเขาก็ไม่เคยได้ทำสโมสรมาก่อนนะครับคุณทิศแคมป์บอกว่าให้มาดามแป้งเป็นนายกสมาคมบริหารเก่งกว่ามี
ครับ
power กว่าแล้วให้พี่ตุ๊กนั่งประธานเทคนิคเพราะมีความรู้ในวงการฟุตบอลจัดโครงสร้างระบบฟุตบอลไทย
อืม
และแนวทางทั้งหมดน่าจะดีกว่านะครับผมว่าก็ท่านก็เหมือนผมนั่นแหละนะครับเราก็เราก็เชียร์เชียร์ได้แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่สโมสรอ่ะมาดามแป้งก็ต้องไปหาเสียงถูกป่ะ
ครับ ครับ ครับ
ในเจ็ดสิบเสียงเนี่ยก็ต้องไปบอกสโมสรว่าทีมงานหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะจะมีนโยบายแบบนี้นะถ้าสโมสรเขาเลือกมาดามแป้งก็เป็นนายก
อืมๆ ครับ ครับ
ทีนี้พอมาดามแป้งนายกเนี่ยคุณจะไปบอกว่าแล้วให้เอาพี่ตุ๊กเป็นประธานก็อยู่ที่มาดามแป้งอีกแหละ
ใช่ คราวนี้ ป อยู่ที่มาดามแป้งเลือกแล้วล่ะว่า
ถูกป่ะ อ่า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 อือ
อยากได้ทีมงานแบบไหนอยากได้ใคร ใครมาช่วยดูแลเขาตรงนั้นตรงนี้
อืม อืม
อะมันก็ต้องดูกันไป
ครับ เราจะคิดไปเป็นแพ็คนายกให้เขาอย่างนี้ไม่ได้นะโย
ไม่ได้หรอกพี่ปู
เออคิดได้แต่ว่าทำไม่ได้นะครับ
ครับ เซียนได้ เซียนได้แค่ Social พี่ปูอา
อ่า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 คุณชัดท่าเรือบอกว่าพี่ปูเชียร์บอบูของผมด้วยพี่จอมเขาก็สนุกแหละเออเขาก็พูดเหมือนเหมือนคุณจำนงพูดอย่างนี้แหละว่าถ้าผมเป็นนายกนะอะไรเงี้ยเออแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมันไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้ไงโซเชียลเลือกไม่ได้ถ้าโซเชียลเลือกได้นี่พี่จอมได้เป็นแน่นอนนะเออ
ๆ <laughs> ครับอืม ใช่ๆ ครับเออ
คุณเอ่อสุรักษ์เขาบอกว่าชอบรายการฟุตบอลร้อยแปดมากขอบคุณมากเลยนะครับสมาคมชุดนี้มาจากใครก็รู้ๆอยู่คุณเอ่อ
ครับ
เอ็น ที พี นะครับอ่ะอยู่ยี่สิบสามลองโค้ชอ้นดูไหมได้โค้ชอ่านดูไหมได้งานหรือยังอ๋อโค้ชอ่านสุรพงษ์ใช่ไหมอ่ะก็ผมว่าจริงๆโค้ชอ่านก็น่าสนใจนะจริงๆโค้ชหลายๆคนโค้ชอ่านโค้ชอ้นโค้ชโจนี่ก็เป็นอีกอีกอีกอ่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับคุณนพบอกว่าเสร็จสายพจรการเมืองทั้งเพวงการฟุตบอลไทยพจรนี่อะไร
สุพงษ์ ครับ อืม จรนี่ย่อมาจากอะไร
อืม นะไอ้พจท
อ๋อ
อ่าภูมิใจในตัวท่านหรือเปล่า
ครับใช่
ฮะ
ๆ ๆ
<laughs> เอาไปพูดเรื่องการเมืองนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามใครจะเป็นนายกให้ดูจากผลเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์
<laughs> ครับ ได้
ผลเลือกตั้งใหญ่ก่อน
เราไปเลือกตั้งที่เรามีสิทธิ์ก่อน อา
<laughs> อันนั้นเรามีสิทธิ์เลือก
ครับอืม
นะ มาดามก็จะเอาคนที่คุ้นเคยคนในครอบครัวคุณแสมสารามาดามแป้งก็ก็จริงๆแล้วผมว่าท่านก็เหมาะนะอืม
อืม
แล้วตัวท่านเองผมก็เชื่อว่าท่านก็อยากเป็นเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ใช่ ครับ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอยากเป็นแล้วจะไปบอกว่าขอเป็นได้มันก็ต้องสโมสรสมาชิกเลือก
อืม ครับ
เสร็จแล้วเลือกปั๊บเนี่ยมาดามแป้งก็มีงานต้องทำต่อว่าแล้วเอ่อเรื่องของสโมสรท่าเรือทำจะเป็นท่านนายกทำทั้งท่าเรือด้วยอันนี้น่าจะน่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในแง่ของบริบทนะฮะอืม
ใช่ ครับ ก็ถ้าจะเป็นอีก สิบหก เดือนเนี้ย ก็ต้องเดินหน้าหาเสียงไป
อืม ครับคุณพรีเมียมบอกว่าชอบมากครับแตงโมลงปิยพงษ์นะอืมก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อพอพี่ตุ๊กเขาเขาพูดในช่องเอ่อแตงโมลงได้เนี่ย
ครับ
คนดูเยอะไงโยใช่ป่ะแล้วก็มันก็เป็นการสื่อสารได้แต่อันนี้ล่าสุดเขาไปพูดในไทยรัฐนะอือ
อืม ครับ
ครับจริงถ้าคนไทยเลือกเอ่อได้ขอเลือกพี่บอจูบอบูนะครับเอ่อมันต้องมีอย่างนี้แหละนะครับคุณมอนสเตอร์อือ
ครับ เลือกเป็นอะไร เลือกเป็นนายกใช่ไหม?
เลือกเป็นนายกอืมอ่าอ่าจะเลือกน้านงบ้างก็ว่ากันไปนะครับอืมเอ่อพี่อูเป้ลงสมัครนายกสมาคมครับอยากให้มาเป็นคุณชัดท่าก็ต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะเอาพูดเอามันหรือว่าพูดเอาเป็นไปได้
อาๆ ๆ ครับ อา ครับ อืม
นะถ้าพูดเอามันผมก็พูดแบบพี่จอมว่าโอ้ถ้าผมเป็นนะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไม่ได้หรอกนะครับ
ครับ อืม ครับ <chuckles>
ผมก็ปากดีในโซเชียลไปอย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วสโมสรสมาชิกเนี่ยเขามีความสำคัญและมีความสัมพันธ์กับผู้ที่เขาจะเลือกอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยผมจะไปขอเสียงใครได้บ้างวะโยสโมสรสมาชิกเนี่ยผมต้องลุ้นให้ลงสีแม่ใจเนี่ย
ติด หนึ่ง ใน ห้า
มันติดหนึ่งในห้าก่อนอันดับแรกนะของทีสามนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะ
นี่ยังไม่ชนะใครเลย <laughs>
พอมันติดหนึ่งในห้าเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ต้องไปขอเซียโนงเลือกผมหน่อยนะ
ครับ อา ๆ
อ่า
ผมจะบริหารงานอาอะไร
เออเออเอออะไรเงี้ย
อา
ผมก็ได้หนึ่งเสียงนะแต่เขาต้องการถึงสามสิบหกเสียงผมสุดปัญญาจริงๆครับ
อา ๆ ครับ ครับ อืม เดี๋ยวไปเชียร์น่านบ้านผม ก็ต้องให้ติด
คือ
หนึ่งในห้า
พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ผมจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
อีกเออ ครับ อืม ๆ
โยนะ
ครับ
พอดีตอนนี้มาอยู่ต่างจังหวัดนะครับมาอยู่ที่พะเยาพรุ่งนี้จะลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
อืม ครับ
ในหมู่บ้านผมเนี่ยปรากฏว่ามันมีครัวเรือนอยู่ประมาณสักสองร้อยครัวเรือน
ครับ
โยแล้วก็มีคนลงสองคนละตอนนี้ถ้าผมมีคนผมขอสักเจ็ดสิบเสียงผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านให้ผมเรียกเรียกผู้ใหญ่ปูได้เลยนะแต่ผมว่านอกจากครอบครัวผมสี่คนซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเลือกผมครบสี่คนหรือเปล่านะโย
อืม อา ถูกแล้ว ใช่เพราะว่าไม่ได้ไปจับมือกานะอา
เออ เออเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เจ็ดสิบเสียงเนี่ยผมว่าก็โคตรยากแล้วเพราะฉะนั้นอย่าให้ผมไปเป็นนายกเลยครับผมไปหาเสียงไม่ไหวหรอกนะฮะอืม
ๆ ครับ อืม <laughs> ไม่ พอไปรับสมัครเนี่ย ลูกเมียไม่อยากให้เป็น
อืม
กาคนอื่นอีกเออ
เออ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 แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าผมจะลงนายกเนี่ย
ครับ
นะครับเมียคนแรกก่อนเมียบอกว่าก่อนที่แฟนบอลจะด่าเนี่ยเดี๋ยวฉันด่าเองก่อนเลยด่าไม่ให้ลง
อืม เออ <laughs>
เพราะว่าถ้าเธอลงไปเนี่ย
ครับ
ฉันจะโดนด่าด้วยด่ายันลูกนู่นเลย
อืม โอ้โฮ ใช่ ๆ ๆ
เออ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ